สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟหลักเซิร์ฟรองหรือว่าเซิร์ฟจีนแต่อย่างใดนะครับผมแต่ผมมาเล่นเซิร์ฟห้าห้าแปดนะครับผมใช่หรือเปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะห้าห้าแปดเนาะเออ <laughs> อะไรว่าแค่นี้ก็จะลืมละโอเคผมก็มาเล่นห้าห้าแปดนะครับซึ่งผมขอชี้แจงกันว่าผมไม่ได้มาลงเล่นห้าห้าแปดแบบจริงจังนะครับผมเพราะว่าแค่ตอนนี้เซิร์ฟหลักเซิร์ฟรองผมเซิร์ฟจีนผมสามเซิร์ฟเนี่ยแค่นี้ผมก็ไม่มีเวลาเล่นแล้วนะครับผมแต่สาเหตุที่ผมมาลงเล่นห้าห้าแปดเนี่ยเพราะว่าผมอยากมาลองสุ่มตัวละคร ตัวจำกัดที่มันจะออกช่วงอันนี้นะครับผมซึ่งผมเห็นแบบหลายคนมากเลยในอย่างเช่นในเพจขายรหัสแบบเนี้ยบางคนเขาก็แบบสุ่มได้พวก กาโร่พวก เนี่ยพวกกาโร่พวกวัคซีนแมนพวกเกโรอะไรประมาณนี้ผมเห็นเขาขายกันใช่ไหมแล้วในชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่ที่ผมเคยไปลองสร้างรหัสใหม่มาเนี่ยผมไม่เคยสุ่มได้ตัวจำกัดเวลาที่ผมต้องการเลยต้อง ซึ่งตัวที่ผมต้องการนะครับผมก็คือกาโร่นะผมต้องการแค่กาโร่นะครับหรือไม่งั้นก็ออกตัวอื่นบ้างก็ได้อย่างเช่นพวกวัคซีนแมนพวกเนี้ยเกโร อะไรพวกนี้ผมต้องการแบบนี้นะครับผมส่วนมากหลักๆเลยนะที่ผมมาลองเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วผมสุ่มเนี่ยส่วนมากมันจะออกเป็นเมทัลไนท์โกเกสึคิงโบลอสแล้วก็ซอมบี้แมนนะครับผมหลักๆมันจะออกประมาณนี้ซึ่งผมไม่เคยสุ่มได้กาโร่เลย ครั้งอย่างเช่นผมเคยเนี่ยสร้างรหัสใหม่มาประมาณ สามสี่ ไอ ดี ละคือบางครั้งผมอาจจะสร้างมาแล้วผมไม่ได้บอกคนดูไงก็คือแบบผมสร้างมาแล้วเล่นคนเดียวแล้วก็สุ่มได้เกลือๆก็หยุดเล่นไปหรือไม่งั้นก็อาจจะมีไลฟ์สด บ้างอย่างเช่นเซิร์ฟนี้ผมก็เคยไลฟ์นะแต่เคยไลฟ์ไปแค่วันเดียวเฉยๆเพราะว่าวันต่อมาผมไม่ว่างไลฟ์นะครับผมเออนะแล้วก็เซิร์ฟห้าหกที่ผมเคยไปลงเล่นน่ะก็เกลือนะครับผมเออนะผมเลยไม่ได้เล่นต่อเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเล่นเซิร์ฟใหม่อยู่ละผมแค่จะมาลองสุ่มตัวละครเฉยๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็สุ่มไปประมาณสิบสองรอบแล้วซึ่งในผลลัพธ์สิบสองรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมได้ตัวอะไรบ้าง นี่ในผลลัพธ์สิบสองครั้งของผมนี้ได้ดาร์กชายมา ได้ราชาฮาริลึกมาแล้วก็ได้เมลซากาดมาซึ่งภายในสิบสองครั้งนี้ผมยังสุ่มไม่ได้ตัวจำกัดเลยนะครับผมเออผมยังสุ่มไม่ได้ตัวจำกัดเวลาเลยไอ้พวกตัวด้านบนเมื่อกี้ผมยังสุ่มไม่ได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวตอนนี้ผมมีตัวแดงอยู่ประมาณยี่สิบใบนะครับผมนี่ตัวแดงอยู่ประมาณยี่สิบใบเดี๋ยวเราจะลองไปสุ่มกันว่าเราจะได้ตัวพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยไอ้พวกนั้นมันอยู่ด้านบนเนี่ยแล้วถ้าได้มามันจะได้ตัวอะไรจะได้กาโร่หรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ผมสร้าง ไอ ดี ใหม่มามันยังไม่เคยได้กาโร่เลยนะผมเนี่ยเออไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหนนะแค่ดูครั้งนี้ผมก็เกลือเนี่ยปกติถ้าเป็นคนอื่นอาจจะสุ่มแบบ แป๊บเดียวแบบสุ่มเลยหลังจากโลที่ห้ามาก็อาจจะได้ตัวจำกัดแล้วแต่ผมสุ่มมาสิบสองรอบแล้วยังไม่ได้ตัวจำกัดเลยนะครับผมเออไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหนนะสำหรับผมโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ไป สุ่มไปก่อนเลยสิบใบผมจะต่อยนะครับผมอืมปกติผมจะไม่ต่อยนะแต่รอบนี้ผมจะลองต่อยดูเผื่อมาอาจจะดวงดีไง ชาร์จแบบชาร์จไว้นานเลยปล่อยไว้นานเลย ไพ่ อือหือม่วงครับผมกดข้ามเลยเอากดข้ามไม่ทันด้วย อืม เดี๋ยวเราไปเปิดตัวม่วงก่อนเลยดีกว่าสองใบนี้ ตัวม่วงตัวม่วง ไปสุ่มไปกดข้ามไปเลยตัวม่วงไม่ต้องลุ้นเลยมากถ้ามันจะได้มันก็ได้เองแหละ โอเคม่วงออกทำไมไม่ทองออกวะ <laughs> เออทำไมไม่ทองออกวะ
中央はいかなる相手でも決
บิดคิงนะครับผมโอ้ยนึกว่าทองจะออกมาเดี๋ยวเรามาดูตัวแดงรอบสุดท้ายของ ไอ ดี นี้นะครับผมเพราะว่าตัวแดงผมเหลือแค่นี้ละสิบใบสุดท้ายไปกดข้ามไปเลยดีกว่าเผื่อทองอาจจะออกโอเคทองออกแน่นอนถ้ามาโหลดแบบนี้เชื่อผม What the fuck ม่วงออก <laughs> เอ้าม่วงออกเฉย
俺は外からここに来たんだ。
อะไรครับเนี่ย Oh my god ว้าวผมนี่เกลือจริงๆเลยนะเออ เดี๋ยว โอเคผมจะยอมยัดตั๋วเฮ้ยผมจะยอมยัดเพชรครั้งนี้เพื่อกับ การสุ่มรอบนี้เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมไม่ได้จะเล่นต่อแล้วเนาะเออผมก็แบบพอหลังจากที่ผมได้ตัวจำกัดเวลามาแล้วผมก็อาจจะปล่อยไปเลยหรือไม่งั้นก็อาจจะเข้ามาเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมไปรอบนี้ต้องได้ทองแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทองอีกเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่าหนู เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ทองอีกเหรอ นี่สุ่มไปสิบห้าครั้งอะนะ ต้นจะกัดผมยังไม่ออกเลยนั่นน่ะโอ้โหไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหนนะสำหรับไอดีนี้ เฮ้ยไอดีนี้โคตรเกลือเลย <laughs> เกลือจริงครับเกลือจริงไอดีนี้โอ้โห
あなたの意見が聞きたいな。
สุ่มมาสามรอบเมื่อกี้ไม่มีทองออกเลยนะเออโคตรเกลือเลยไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหนนะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผมนี่เกลือจริงๆเลยว่ะเออสุ่มมาสิบห้ารอบละ ยังไม่ได้ทองเลยเนี่ยตัวจำกัดเวลาก็ยังไม่ออกโอ้โหไม่รู้ว่าจะเกลือไปไหนอะ